ประสบความสำเร็จวันนี้ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีก่อนเลยครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นการ
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็
มอบเหรียญรางวัลให้แก่ทีมรองชนะเลิศอันดับที่สอง
พูดถึงรูปเกมในวันนี้ให้ผมนิดนึงครับ การที่เราวางแผนมาในนัดนี้
ซึ่งได้แก่สโมสร
ก็จริงๆแล้วเนาะผมว่าทั้งสองฝ่ายก็ต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างแปลกนะครับสำหรับทั้งสองทีมเพราะแน่นอนว่าทั้งสองทีมก็โดนใบแดงไปนะครับทีมชลบุรีก็โดนไปสองใบเราก็โดนไปหนึ่งใบก็เป็นทำอะไรที่
ลำดับต่อไปขอเชิญนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมทรูแบงคอกยูไนเต็ดได้ขึ้นรับเหรียญรางวัล
ถ้าพูดตรงๆคือเราก็ไม่ได้เตรียมมาเนาะสำหรับเจอคู่ต่อสู้ที่โดนใบแดงสองใบแล้วก็กับตัวเองที่โดนใบแดงเยอะด้วยนะครับก็อาจจะเป็นอะไรที่เราไม่ทำการบ้านเพิ่มขึ้น
จากแขกผู้มีเกียรติของเราครับ
แต่ว่าในเชิงของรูปเกมนะครับ ก่อนที่เราจะมีเคสใบแดงทั้งสองทีมผมว่ารูปเกมเราก็ค่อนข้างพอใจกับรูปเกมเรานะครับซึ่ง เราก็ plan ไว้หลายๆอย่างว่าจะไม่ให้เขาบิวเอาจากแดนแดนของเขาแล้วเราก็ทำได้นะครับผมผมว่ารูปเกมน้องๆก็ทำได้ดีมากๆทุกคนเลยนะครับผม
สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด จบการแข่งขันเฟสหนึ่งด้วยอันดับที่สี่ของโซนกรุงเทพ
หลังจากที่ ได้เปรียบตัวผู้เล่นอยู่หนึ่งตัวครับ
แข่งขันเก้านัดเก็บได้สิบหกคะแนน
ตรงนี้เราได้ปรับเปลี่ยนแผนใหม่เพื่อที่จะปิดเกมในเวลายังไงไหมครับ
ชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สาม และในเฟสที่สองจบการแข่งขันโดยการเป็นแชมป์ของโซนกรุงเทพ
จริงๆเราก็ไม่ได้ปรับปิดอะไรนะครับเพราะจริงๆก็เราก็อยากได้สกอร์ครับเราก็อยากทำสกอร์ให้ได้ก็อย่างที่เห็นก็คือเราก็เอาตัวรุกเข้าไปใส่ขึ้นมากขึ้นนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนเท่าไหร่
แข่งขันเจ็ดนัดเก็บได้สิบห้าคะแนน ชนะสี่เสมอสามโดยไม่แพ้ผู้ใด
ตัวรับเท่าไหร่นอกจากจังหวะที่แน่นอนโดนใบแดงเราต้องเอาเซนเตอร์มาใส่ตัวนึงซึ่งเปลี่ยนน้องบอลลงมานะครับแต่นอกจากนั้นเราก็ใส่ตัวรุกไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทัพพลนะครับน้องโอ๊ตหรือน้องวินเนอร์ชนกไทยคงเหม่งของเราหลายๆคนนะครับแล้วก็จิรพงษ์ผู้วีระวงศ์ของเราด้วยครับ
ในการแข่งขันเฟสที่สามสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด
ให้คะแนนน้องๆชุดนี้นิดนึงครับจากที่เราพลาดในส่วนของของชุดเล็กมา
จบการแข่งขันด้วยอันดับที่หนึ่งของประเทศไทยตอนล่าง
แล้วก็มาได้แชมป์ในชุดนี้ครับพูดให้ถึงน้องๆนิดนึงครับ
แข่งขันห้านัดเก็บได้สิบสามคะแนน ชนะสี่เสมอหนึ่ง
ถ้าถ้าถามใจผมเลยนะครับจากใจก็ถ้าเราเทียบกับมาตรฐานที่เราเล่นมาทั้งฤดูกาลนี้ครับ
และไม่แพ้ผู้ใด
youth league หมดก็คือจริงๆเราแพ้ไปแค่สองนัดเราชนะหมดเหลือหมดเลยนะครับก็แล้วก็มีเสมอด้วยแน่นอนแต่ก็คือผมมองว่าเราต่ำกว่ามาตรฐานนะครับวันนี้แต่สิ่งที่จะไม่บ่นหรือไม่ complain น้องๆอะไรเลย คือวันนี้ใจน้องๆทุกคนคือคือได้มากคือได้ใจผมไปแล้วผมก็หวังว่าจะได้ใจคนดูและแฟนๆทุกคนไปด้วยนะครับเพราะวันนี้
แฟนๆครับแฟนๆมาเชียร์กันเยอะเลยพูดถึงแฟนๆให้ผมนิดนึงครับแฟนบุรีรัมย์
แน่นอนครับก็ตอนเรามีรายการใหญ่ๆแบบนี้นะครับแฟนๆบุรีรัมย์ไม่ว่าจะผู้ปกครองน้องๆหรือแฟนคลับหรือต่างๆจะเข้ามาเชียร์เราตลอดเลยก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับวันนี้เสียงแฟนบอลทุกคนดังมากแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราดีมากนะครับก็หวังว่าจะไม่ทำให้เอ่อไม่ได้ทำให้ใครผิดหวังนะครับแล้วก็หวังว่าเป็นเกมที่สนุกแล้วก็ดูทุกคน enjoy ครับ
ในโอกาสนี้ขอเชิญสโมสรทรูแบงคอกได้ร่วมถ่ายรูปกับแขกผู้มีเกียรติ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอแสดงความยินดีอีกครั้งครับขอบคุณ
ครับขอบคุณมาก
ของเราบนประ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
รำพิธีด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ